สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้านะครับ ที่ติดตามนะครับ ช่องรถไถมือสองร้านปกรณ์แทรกเตอร์ขอนแก่นนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันในช่วงเย็นๆนะครับ ของวันอังคารนะครับที่ 24 นะครับพฤศจิกายนนะครับ 2563 นะครับ วันนี้เรามีรถเข้าใหม่นะครับ มาแนะนำนะครับ แล้วก็จะมารีวิวนะครับ ระบบการทำงานให้ชม ไปพร้อมกันเลยนะครับ จะเป็นค่ายจอห์นเดียร์นะครับจอห์นเดียร์ 5045D นะครับจอห์นเดียร์ 45 แรงนะครับ เดี๋ยวก่อนจะรีวิวนะครับ เรามาดู เนื้อตัวรอบคันนะครับ แล้วก็ฟังประวัติคร่าวๆกันก่อนนะครับ จอห์นเดียร์คันนี้จะเป็นรถจดทะเบียนปี 60 นะครับ คันนี้จะรอเล่มทะเบียนนะครับ 45 วันนะครับ ยางหลังประมาณ 70-80% นะครับ ยางหน้าเดี๋ยวทางร้านเปลี่ยนให้นะครับ ทางร้านเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ คันนี้สภาพเดิมๆสวยๆเลยนะครับ คันนี้ใช้งานได้ 2,400 ชั่วโมงนะครับ 2,400 ชั่วโมงนะครับ คันนี้จะมาพร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ จะมีด้านหน้าแล้วก็ผานพวนนะครับ ผานจะเป็นผาน 6 นะครับ เป็นผานคู่ตัวเลยนะครับ จะเป็นผานของจอห์นเดียร์เลยนะครับ คันนี้ สภาพระบบเครื่อง พร้อมใช้งานเลยนะครับ เดิมๆเลยนะครับ คันนี้เป็นรถบ้านนะครับ เดี๋ยว ชุดไฟเดี๋ยวทางร้านเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ตัวนี้ ใบมีดยังเหลือเยอะนะครับ คันนี้ใช้งานน้อยนะครับ จอห์นเดียร์นะครับ 5045D ครับ คันนี้เปิดราคานะครับอยู่ที่ 355,000 บาทนะครับ 355,000 บาทนะครับ ราคานี้ก็รวมนะครับ เปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่ 1 คู่นะครับ เช็คระบบไฟเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ เอาไปพร้อมใช้งานกันเลยนะครับ ในราคา 355,000 บาทนะครับ ราคานี้ก็รวมจัดส่งฟรีนะครับ 300 กิโลเมตรแรกนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ เจ้าจอห์นเดียร์ 5045D คันนี้นะครับ ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามนะครับ หรือจะโทรจองโทรนัดดูรถได้นะครับ ที่เบอร์ 088 นะครับ 328 5315 นะครับ 088 328 5315 นะครับ เดี๋ยวเรามา ทดลองนะครับ ระบบการใช้งานนะครับของ เจ้าจอห์นเดียร์ 5045D คันนี้กันเลยนะครับ